ที่เดิมเราค่ะ ไม่ได้มาดูเป็นสัปดาห์ค่ะ ตอนนี้ข้าวโตขึ้นเยอะมาก มีเด็กน้อยเริ่มง่วงอันแน่
ข้าวตัวจะขึ้นมาแล้วค่ะ อัดแน่นค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ไม่เห็นปูไม่เห็นอะไรเลยเพราะเขาอัดแน่นที่สุด
จริงค่ะ นี่ไงมาดูกันใกล้
หนูจะเดินไม่ได้อีกเลยถ้าฝนตกมาเขาจะอยู่ตรงนี้แล้วหนูจะได้เดินอยู่ตรงนี้ได้
ค่ะๆ ใช่เนี่ยอัดแน่นจริงอ่ะขึ้นเต็มแล้ว
แต่ว่ามันก็ยังมีน้ำนิดนึงนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะบรรยากาศดีมากค่ะ ตอนนั้นใส่ชุดพรางตัวใบตองค่ะ ต้นข้าวยังมีนิดเดียว มีน้ำเยอะแยะ ตอนนี้ต้นข้าวโตเยอะมาก
เครื่องใคร
มาดูแบบไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ค่ะ แต่เดานะ วันนี้คงเป็นดอกข้าวค่ะ เริ่มออกดอกแล้วนี่อะไรนะ พอดอกข้าวใช่ไหม flower แล้ว and then become
สี่